สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับรายการ Happy Life Channel วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาสอนโหลด suvivalcraft เป็นเวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็น่าจะเล่นได้อยู่ ขั้นแรกต้องมีโปรแกรมนี่ นี่ไง Mobile Market ซึ่งเดี๋ยวจะทิ้ง link โหลดไว้ให้นะ ที่ Mobile Market นะ จากนั้นให้พิมพ์ตามเลย เออ so อุ้ย survival เฮ้ย เอาถูกแล้ว ครับไอ้นี่ไม่ต้องสนใจมันหรอก มัน มันเป็นตัวไอ้เรียกว่าเขาเรียกว่า ตัวทดลอง เออ นั่นแหละ ก็ค้นหาไปเลย นี่ อันแรกนะ อันนี้ก็ติดตั้งไปแล้ว ไม่ต้องไอสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งก็ติดตั้งไปเลย นะ ถ้ามันดาวน์โหลดอยู่ คุณอยากรู้ว่ามันได้กี่ได้เท่าไหร่แล้ว มันไอมันก็จะขึ้นตรงนี้ แต่ว่าถ้าอยากจะไม่ ถ้าไม่อยากลากลงก็คลิกตรงนี้ตรงดาวน์โหลด แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือแอปที่ดาวน์โหลดไป อย่างเช่นเนี่ย โมบิซิน โมบิเซน เออ เออสักอย่างไอ้เหี้ยนี่แหละ เออ ก็เป็นแอปที่อยู่ณตอนนี้นะคะ ถ้า เออเอาเอาไม่ได้อีกคำ เออ นั่นแหละ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย